เวฟร้อยยี่สิบห้า เอส หัวเถิกนะครับ เครื่องห้าเก้าชักสาม คลัชมือ คาบูเคเหลี่ยมนะครับ เล่มชุดโอนครบภาษีหกสี่นะครับ เครื่องเอี่ยมนะครับ ไม่เยิ้ม เข็มไม้กวาดนะครับ เกน้ำมันมองเห็น ไฟเลี้ยวซ้าย ขวาติดนะครับ สูงต่ำติดครบนะครับ เครื่องดีเงียบนะครับ มีดังเสียงแผ่นป้ายทะเบียน